สวัสดีครับผมเควินครับก็ตามคำเรียกร้องนะครับจากเพื่อนๆที่รักสุขภาพแล้วก็อยากจะมีรายได้เสริมนะครับ วันนี้นะครับผมเควินก็อยากจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ผมเคยเกริ่นไว้กับเพื่อนๆนะครับคือเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพจากธรรมชาติคือไก่ดำไก่กระดูกดำของเรานี่แหละครับดำทั้งตัวครับดันดำยันขี้นะครับก็ทางกลุ่ม เอ ที พี เอส นะครับได้ผลิตผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาคือตอนวันนี้ช่วงนี้ผมเอามาขายก่อน ห้า ห้า Product นะครับ Product แรกที่ผมอยากจะนำเสนอคือไส้กรอกไก่ดำนะฮะตัวนี้ Sausage ไก่ดำสามขีดสามร้อยกรัมนะฮะแปดสิบห้าบาทราคาขายหน้าร้านมีทั้งหมด หกแท่งนะครับเป็นไส้กรอกไก่ดำนะครับ สามขีดแปดสิบห้าบาทนะครับหกแท่ง นะครับ ตัวต่อไปนะครับ จ้อไก่ดำหรือไก่จ้อแต่ว่าเป็น ไก่จ้อที่ทำจากไก่ดำจริงๆนะครับไก่ดำล้วนๆเนื้อดำเลือดดำดำทั้งตัวครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ฮะจ้อไก่ดำตัวนี้ก็สามขีดแปดสิบห้าบาทเหมือนกันนะฮะขายหน้าร้านนะครับ จ้อไก่ดำนะครับ ตัวที่สาม ก็คือลูกชิ้นไก่ดำตัวนี้เอามานึ่งหรือว่าเอาไปใส่มาม่ากินก็ได้หรือเอาไป ทำยำอะไรต่างๆนะครับก็คือสามร้อยกรัมเหมือนกันฮะลูกชิ้นไก่ดำนะครับเป็นเนื้อไก่ธรรมชาติไม่ใส่สารกันบูด มีวันผลิตและก็วันหมดอายุชัดเจนนะครับ สามขีด แปดสิบห้าบาทเช่นกันนะครับลูกชิ้นไก่ดำ ตัวที่สามก็คือเชียงไก่ดำผมไม่อยากเรียกว่ากุนเชียงเพราะมันไม่ใช่กุนกุนแปลว่าหมูนะครับเรียกว่าเชียงไก่ดำแล้วกันนะครับตัวนี้ก็คือสามร้อยกรัมนะครับเอาไปนึ่งนุ่มอร่อยนะครับถ้าทอดจะกึดกึดเหนียวนิดนึงนะครับตัวนี้สามร้อยกรัมแปดสิบห้าบาทเหมือนกันนะครับ เชียงไก่ดำ และตัวสุดท้ายที่ได้รับความนิยมมากเลยก็คือ ยอไก่ดำครับผม ยอไก่ดำนี่ทาง เอ ที พี เอส ได้ทำออกมาเป็นสองแพ็กเกจก็คือ แพ็กเกจหนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะครับตัวนี้ขายอยู่หน้าร้านอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทนะครับ อีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือสี่ร้อยกรัมขายอยู่ที่หน้าร้านหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เป็นอาหารคลีนอาหารเพื่อสุขภาพนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ย ผลิตภัณฑ์จากไก่ดำตัวนี้จะ ที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยผมเป็นเจ้าแรกๆที่นำมาขายเลยนะครับถ้าใครอยากซื้ออยากไปทดลองชิมก็โทรหาผมได้หรือว่าสั่งที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง หก ห้า หก สี่ สอง นะฮะ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง หก ห้า หก สี่ สอง นะครับหรือใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็โทรมาหาเควินได้โดยตรงนะครับโอเควันนี้พอแค่นี้ครับขอบคุณครับ